สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเลสเตอร์ซิตี้กับอิปสวิชทาวน์เบรนท์ฟอร์ดกับฟูแล่มเวสต์แฮมกับฟอเรสต์เอเวอร์ตันกับเซาท์แฮมป์ตันกันโชซิเลียอิตาลีคู่ระหว่างปาม่ากับนาโปลีอินเตอร์มิลานกับลาซิโอและโรม่ากับเอซีมิลานและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอลแปดคู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับ และที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวัน ตัวเน้นตัววี ชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบู และเสื้อฟุตบอลสวยๆ มาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับ เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับ หรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม สามสเต็ปเทพกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับ เกมระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นนิวคาสเซิลครับที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้งส่วนอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง ฟอร์ม ห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลเสมอ สอง แพ้ สาม โดยเสมอลิเวอร์พูล สองสอง แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมน หนึ่งสอง แพ้บอร์นมัธ หนึ่งสอง แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมน ศูนย์หนึ่ง และเสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง ปืนใหญ่ตามตีเสมอลิเวอร์พูล สองสอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยังอยู่รองจ่าฝูงต้องการอีกแค่แต้มเดียวจาก สอง เกมสุดท้ายเพื่อการันตีโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ผลพวงจากเกมที่แอนฟิลด์ก็คือมิเกลเมริโนหน้าเป้าเฉพาะกิจชาวสเปนโดนใบแดงไล่ออกเกมนี้ติดโทษแบนส่วนเลอาโดทอสซาปีกเบลเยียมเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนัดนี้ต้องลุ้นความฟิตเช่นเดียวกันกับดีแคนไลท์มิดฟิลด์ตัวเก่งที่เจ็บสะโพกขณะที่จอร์จินโยกาเบรียลมากันเยสทาเคฮิโร่โตมิยสึไคฮาแวร์ตและกาเบรียลเชซุสยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บมิเกลอาร์เตต้าเตรียมจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนำทัพโดยบุคาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่โทมัสปาเตและมาตินโอเดกาฟอร์มห้านัดหลังสุดของนิวคาสเซิลชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยชนะเชลซี สองศูนย์ เสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ชนะอิปสวิชทาวน์ สามศูนย์ แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งสี่ และชนะคริสตัลพาเลซ ห้ ศูนย์ ทีมแชมป์คาราบาวครับประจำฤดูกาลนี้และการันตีโควต้ายูโรปาลีกเป็นอย่างน้อยสัปดาห์ก่อนทุบเชลซี สองศูนย์ แซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม ของตารางนัดนี้ถ้าชนะจะขึ้นรองจ่าฝูงทันทีเกมล่าสุดสเวนบอตมันเซนเตอร์ได้รับบาดเจ็บหัวเข่านัดนี้ต้องเช็คความฟิตเช่นเดียวกันกับโจวิลล็อกโชเอลิงตันแมสทาเกตและเคียแรนทิปเปียแต่ทีมก็จะได้จามาลลัสเชลหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองได้แล้วส่วนลูอิสฮอลยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บเอ็ดดี้ฮาวกุนซือใหญ่ต้อง rotation ขุมกำลังเกมที่แล้วปรับมามาเล่นในระบบ สาม ตี สาม นัดนี้อาจจะยึดสูตรนี้อีกครั้งตรงกลางเลือกใช้งานซานโดโตนาลีกับบูโน่กิมาไลทำงานร่วมกันคู่เซนเตอร์จะเป็นฟาเบียนแชร์กับแดนเบิร์นเป็นตัวหลักอีกตำแหน่งหากบอสมันไม่ฟิตอาจจะใช้ลูอิสไมลี่แนวรุกอเล็กซานเดอร์อิสักปักหลักตรงกลางโดยมีฮาวิบานกับแอนโทนีกอร์ดอนขนาบข้างทัศนะบิ๊กแมตช์ลุ้นตัวแชมเปี้ยนส์ลีกสภาพทีมไม่สมบูรณ์ทั้งคู่ปืนใหญ่ช่วงหลังฟอร์ม drop ลงไปมีปัญหาตัวเจ็บอย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลกระทบต่อทีมไม่น้อยขณะที่สาลิกาดงเจอปัญหาตัวเจ็บเช่นกันแต่รับมือได้ค่อนข้างดีมีการปรับแผนและวางตัวผู้เล่นใช้ได้โดยรวมแล้วเป็นบอลเข้มพร้อมโม้อยู่แล้วด้วยการใช้โอกาสที่มีอย่างคุ้มค่าดูแล้วนิวคาสเซิลมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปฟันธงรองนิวคาสเซิลไม่แพ้ สองสอง โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทคู่ที่สองครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสามทุ่มเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับอิปสวิชทาวน์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เลสเตอร์ซิตี้ต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งส่วนอีกสามครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยเสมอฟอเรสต์ สองสอง ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองศูนย์ แพ้วูลแฮมป์ตัน ศูนย์สาม แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์หนึ่ง และเสมอไบรตัน สองสอง จิ้งจอกสีน้ำเงินผลงานดีขึ้นหลังตกชั้นอย่างเป็นทางการเมื่อปลายเดือนเมษายนโดยเก็บไปแล้วสี่แต้มจากสองเกมหลังสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบุกเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองสอง ในช่วงท้ายเกมสภาพทีมเกมนี้จะขาดมัดแฮมันเส้นในทวารมือหนึ่งที่เจ็บโคนขาหนีบเข้ารับการผ่าตัดพักยาวจนจบฤดูกาลไปแล้วนอกจากนั้นได้ขาดสามตัวรุกอย่างสเตฟี่มาวิดีดีอับดุลฟาตาวูและบ๊อบบี้เดกอโดบาริสส่วนริคาโดเปเรล่าแบ็คขวาต้องเช็คความฟิตแต่ทีมก็จะได้ฟากุนโดบูโอนานอตเต้ตัวรุกชาวอาร์เจนตินหายเจ็บกลับมากุนซือรุดฟานิตรอยเตรียมส่งจิมมี่วาร์ดี้ลงล่าตาข่ายเพื่อลุ้นทำประตูครบสองร้อยลูกหากยิงได้ในเกมนี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอิปสวิชทาวน์เสมอสองแพ้สามโดยแพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์หนึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน สองสอง แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สาม แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สี่ และเสมอเชลซี สอง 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 ม้าขาวตกชั้นล่วงหน้าไปแล้วสัปดาห์ก่อนพ่ายเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์หนึ่ง แต่นอกบ้านมีฮึดแพ้แค่นัดเดียวจากสี่เกมลีกหลังสุดโดยแบ่งแต้มกับเชลซีและเอเวอร์ตันรวมถึงชนะบอร์นมัธด้วยสภาพทีมมีปัญหาเยอะจะขาดทั้งนาธานบอสเฮดเวสเบิร์นอาริเยเนตบูลิสซิโดซีเอ็กเบเน่คัลลัมฟิลลิตเจแดนฟิโลจีดและแซมมี่ซิโมดิกรวมถึงคอนเนอร์ทาวเซนที่บาดเจ็บทั้งหมดแต่ทีมก็จะได้ลิฟเดวิดแบ็กซ้ายโพสเตอร์แบนสามนัดกลับมากุนซือเคียแรนแมคเคียนาเตรียมส่งเลียมดีแลบศูนย์หน้าฟอร์มฮอตที่ทำไป สิบสอง ประตูในฤดูกาลนี้ล่าตาข่ายโดยมีฮูลิโอเอ็นซีโซที่ทำประตูได้ในเกมที่แล้วปั้นเกมร่วมกับโอมาฮัชชิสันและคอนเนอร์แชปลินทัศนะสองทีมน้องใหม่ที่กอดคอกันเลื่อนชั้นขึ้นมาและร่วมสู่ศึกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าพร้อมกันเป็นเกมที่สู้กันด้วยศักดิ์ศรีเลสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านนัดสุดท้ายเตรียมทิ้งทวนพรีเมียร์ลีกและจิมมี่วาร์ดี้แบบทุ่มสุดตัวขณะที่อิปสวิชทาวน์ทรงบอลก็ค่อนแย่สเปซสปะไปหน่อยดูแล้วจิ้งจอกหน้าบอกลาแฟนบอลในบ้านด้วยสามแต้มฟันธงต่อเลสเตอร์ซิตี้ทิ้งทวน สามสอง คู่ที่สามครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสามทุ่มครึ่งเกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบกับฟูแล่มด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดต่อครึ่งลูกผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะอิปสวิชทาวน์ หนึ่งศูนย์ ชนะแมนยูไนเต็ด สี่สาม ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ ชนะไบรตัน สี่สอง และเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ทัพตราพึ่งฟอร์มแรงไม่เว้นวรรคชนะรวดสี่เกมลีกติดต่อกันขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่แปดลุ้นโควต้าคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาลหน้าเต็มตัวสภาพทีมเกมนี้จะไม่มีฟาบิโอคาวันโยจอร์ดดาซิวาและวิตาลียาเนลที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนคริสโตเฟอร์อาเยอร์และอารอนฮิกกี้ต้องเช็คความฟิตกุนซือโทมัสแฟรงค์ยึดระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นโยอันวิซ่าโดยมีเควินเชเด้ที่ทำสามประตูจากสองเกมล่าสุดปั้นเกมร่วมกับมิเคลดัมสการ์ดและไบรอันเอมโบโมศูนย์หน้าตัวเก่งประจำทีมฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟูแลมชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งสาม แพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง ชนะเซาแธมป์ตัน สองหนึ่ง แพ้เชลซี หนึ่งสอง และแพ้บอร์นมัธ ศูนย์หนึ่ง เจ้าสัวน้อยพ่ายสี่จากห้าเกมลีกหลังสุดหล่นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดห่างพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกสี่คะแนนโอกาสลุ้นโควต้ายุโรปริบลีกสภาพทีมยังขาดบรีดเนลสันกองกลางที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังโรดิโกมูนิสกองหน้าบราซิเลียนแฮร์ริสันบรีดกองกลางที่เจ็บน่องและชิโมธีกาสเตนเย่แบ็คที่เจ็บข้อเท้าโชดลงสนามทั้งหมดส่วนซาซาลูเคสกองกลางตัวรับต้องเช็คความฟิตมาโคซิวากุนซือยึดหมาก สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าเป็นราอูฮิมิเนสยึดตำแหน่งโดยมีอเล็กอีโวบีเอมิลสมิธโรและแฮร์รี่วิลสันปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางซาเดอร์เบอร์เก้กับอันเดสเปเรราทำงานร่วมกันทัศนะคู่นี้ห่างกันสี่คะแนนและลุ้นโควตายุโรปเต็มตัวทั้งคู่ครับโมเมนตัมสวนทางกันเบรนท์ฟอร์ดกำลังฟอร์มเยี่ยมเรียกความมั่นใจจากชัยชนะอย่างต่อเนื่องเกมรุกเฉียบคมขณะที่ฟูแล่มเจอปัญหาตัวเจ็บแล้วตื้อตันแนวรุกใช้ได้แต่เกมรับเสียกันง่ายไปหน่อยชั่วโมงนี้ทัพตราพึ่งดีกว่าเจ้าสัวน้อยน่ารัวคว้าสามแต้มได้ไม่ยากฟันธงต่อเบรนท์ฟอร์ดต่อย ส องหนึ่ง คู่ที่สี่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีครับเกมระหว่างเวสต์แฮมกับฟอเรสต์โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอฟอเรสต์ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นฟอเรสต์ที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนเวสต์แฮมเอาชนะไปได้สองครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของเวสต์แฮมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยชนะแมนยูไนเต็ด สองศูนย์ เสมอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง แพ้ไบรตัน สองสาม เสมอเซาแธมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง และแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสอง ขุนค้อนบุกชนะแมนยูไนเต็ด สองศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหยุดผลงานไม่ชนะในลีกแปดเกมขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางสภาพทีมจะได้เอสซานอัลวาเรสมิดฟิลด์เม็กซิกันที่พลาดสองเกมซ้อนเนื่องจากเจ็บแผ่นหลังกลับมาฟิตเป็นตัวสำรองได้ในเกมนัดที่ผ่านมาแต่มิเชลอันโตนิโอกองหน้าและคลายเซนซิโอซัมเมอร์วิลปีกยังคงไม่หายจากการบาดเจ็บเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือจอมแท็กติกยึดหมาก สามสี่หนึ่งสอง แนวรุกวางจารอดโบเวนกับมูฮัมเหม็ดคูดุสทำงานร่วมกันโดยมีนิคลาสฟูคุกศูนย์หน้าชาวเยอรมันสแตนบายส่วนตรงกลางเจมส์วอร์ดพาวและกีโดโรดีเกสประสานงานร่วมกันวิงแบ็กเป็นอารอนวาบิสากากับวลาดิเมียร์ชูฟาวฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟอเรสชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองด้วยเสมอเลสเตอร์ซิตี้ สองสอง เสมอคริสตัลพาเลซ หนึ่งหนึ่ง แพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์สอง แพ้แมนซิตี้ ศูนย์สอง และชนะสเปอร์ สองหนึ่ง เจ้าป่าฟอร์มดิ่งสัปดาห์ก่อนได้แค่ตามตีเสมอเลสเตอร์ซิตี้ สองสอง หล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกหนึ่งคะแนนช่วงหลัง drop ไปเยอะชนะแค่นัดเดียวจากหกเกมลีกล่าสุดทีมเจอข่าวร้ายอย่างต่อเนื่องเกมล่าสุดไตโวอาโวเนยี่ศูนย์หน้าสำรองบาดเจ็บช่องท้องและต้องเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินลุ้นพ้นโคม่าแล้วแต่ต้องพักยาวขณะที่คัลลัมฮัสซันโอดอยปีกตัวจี๊ดและมูริโยเซนเตอร์ตัวหลักต้องเช็คความฟิตทั้งคู่นูโนเอสเปริโตซันโตกุนซือใหญ่จะเล่นในระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าคริสวูดปักหลักโดยมีแอนโทนีเอลองกาทำงานร่วมกับมอร์แกนทิปไว้และนิโคลัสโดมิงเกสห้องเครื่องเลือกใช้งานไรอันยีนกับเอเลียสเอลฮัสสันคุมเกมด้วยกันทัศนะเวสต์แฮมเล่นในบ้านนัดสุดท้ายไม่มีความกดดันเล่นตามเทคนิคและรอจังหวะสวนกลับคมๆขณะที่ฟอเรสต์กำลังกดดันหนักช่วงหลังเตะต่อเนื่องแนวรับไม่แน่นเหมือนเดิมดูแล้วชั่วโมงนี้มีสิทธิ์โดนขุนค้อนบอมหนักฟันธงเวสต์แฮมเฉือน สองหนึ่ง คู่ที่ห้าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาหกโมงเย็นครับเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับเซาแธมป์ตันโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เอเวอร์ตันต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานกับพวกแกงของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเซาแธมป์ตันครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะฟูแล่ม สามหนึ่ง เสมออิปสวิชทาวน์ สองสอง แพ้เชลซี ศูนย์หนึ่ง แพ้แมนซิตี้ ศูนย์สอง และชนะฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินบุกแซงชนะฟูแล่มราบคราบ สามหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสามนัดนี้เป็นเกมสั่งลาสังเวียนกุยสันปาร์คสภาพทีมจะขาดเจมส์ทาคอฟสกี้เซนเตอร์พันโหดที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและยสเปอร์ลินสตอมก็เป็นนักเตะอีกคนที่ยังบาดเจ็บอยู่แต่ทีมก็จะมีลุ้นได้ตัวโอเรลมองกอล่าแข้งเบลเยียมกลับมาฟิตเป็นทางเลือกกุนซือเดวิดมอยเตรียมจัดทีมชุดใหญ่ทิ้งทวนหน้าเป้าเบโต้แย่งตัวจริงกับอเลฮันโดโบรฮาโดยมีกาลอสเอลการาสอับดุลไลดูโคเร่ และแจ็คคีริสันปั้นเกมสนับสนุนส่วนหลังบ้านไมเคิลคีนที่กลับมาลงสนามและทำประตูได้ในเกมที่แล้ว พร้อมจับคู่กับจาแรดแบนเวสเซนเตอร์ดาวรุ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันเสมอ สอง แพ้ สาม โดยเสมอแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ แพ้เลสเตอร์ซิตี้ ศูนย์สอง แพ้ฟูแล่ม หนึ่งสอง เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง และแพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์สาม นักบุญแดนใต้สร้างเซอร์ไพรส์ยันเสมอแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเก็บแต้มที่ สิบสอง ในพรีเมียร์ลีกรอดพ้นสถิติที่เก็บแต้มน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันได้สำเร็จสภาพทีมจากขาดกาวิน บาสนู อัลเบิร์ต โกรนเบกและชาลีเทเยอร์ที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนคลายวอลเกอร์ปีเตอร์กองหลังมีอาการป่วยต้องเช็คความฟิตกุนซือชั่วคราวไซมอนรัตเลือกใช้ระบบ สามสี่สาม เหมือนเดิมแดนหน้าอาจจะให้รอสจวตออกสตาร์ทไปก่อนโดยมีมาสเตอุสเฟนันเดสกับคามาลสุเลมานาปั้นเกมสนับสนุนทัศนะทอฟฟี่สีน้ำเงินเล่นในบ้านทิ้งทวนสนามกูดิสันปาร์คแพชชั่นล้นทะลักตั้งแต่อัศจรรย์ลงมาถึงหญ้าต้นสุดท้ายในสนามนัดนี้พร้อมใส่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นักบุญเล่นตามสภาพแต่สมบอลไม่มีพิษสงเกมรุกฝืดเกมรับอ่อนเสียง่ายลุ้นทอฟฟี่ยิงทะลุเลดฟันธงต่อเอเวอร์ตันซิลนิ่ม สองศูนย์ คู่ที่หกเป็นเกมกันโชซีลาอิตาลีในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างปาม่ากับนาโปลีด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นาโปลีต่อหนึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นนาโปลีที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนปาม่าเอาชนะไปได้สองครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของปาม่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยแพ้เอมโปลี หนึ่งสอง แพ้โคโม่ ศูนย์หนึ่ง เสมอลาซิโอ สองสอง ชนะยูเวนตุส หนึ่งศูนย์ และเสมอฟิออเรนติน่า ศูนย์ศูนย์ ปาม่าพ่ายรวดสองเกมหลังสุดอยู่อันดับที่สิบหกเหนือโซนตกชั้นสี่คะแนนยังไม่ปลอดภัยสภาพทีมขาดนักเตะหลายคนเหมือนเดิมทั้งกาเบียลชาเปนติเย่มัสเตวุฒโควันสกี้ยอดานโอโซริโอส่วนในรายของอเล็กซานโดโวยาโกเอเดียนเบนาเบมัสเตโอมัสเตโอชันเชเลลีปอนตุนอันควิสมาเลนตินมิไฮลาและนาโอเอสเตเวสไม่เต็มร้อยส่วนลาตาโลวาเลนตินกองหลังติดโทษแบนหลังโดนใบแดงในเกมมาที่ผ่านมากุนซือคริสเตียนคิวูเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สามห้าสอง คู่หน้าเป็นมัสเตโอเปเยกินีกับอองเช่โยอันบองนี่โดยมีไซมอนโซมมองเดล่าเกอีตาและยาพอกออเดนกาคุมพื้นที่ตรงกลางฟอร์มห้านัดหลังสุดของนาโปลีชนะสี่เสมอหนึ่งโดยเสมอเจโน สองสอง ชนะเลเช่ หนึ่งศูนย์ ชนะโตริโน สองศูนย์ ชนะมอนซ่า หนึ่งศูนย์ และชนะเอมโปลี สามศูนย์ นาโปลีสะดุดเสมอเจโน สองสอง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะนำจ่าฝูงแต่นำหน้าอินเตอร์มิลานเหลือแค่แต้มเดียวในช่วงสองเกมสุดท้ายสภาพทีมยังขาดอเลสซานโดบวนจอนโนชวนเชซุสและดาวิดเนเรที่เจ็บอยู่เหมือนเดิมกุนซืออันโตนิโอคอนเต้เตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่สี่สอง คู่หน้าเป็นโรเมลูลูกากูจับคู่กับจานโคโมลาสปาโดลีด้านกลางมีสกอตแม็กโทมิเน่แข้งสกอตที่กำลังฟอร์มร้อนทำงานร่วมกับมาเตโอโปลิตาโนอองเดฟองซัมโบอองกีซาและบิลลี่ทิมมอร์ทัศนะปาม่ายังไม่ปลอดภัยโดยสองเกมสุดท้ายเป็นการเจอกับนาโปลีและอตาลันตาโอกาสอันดับร่วงลงมายังเปิดกว้างนัดนี้สู้ตายขณะที่นาโปลีเสียแต้มจากเกมที่แล้วนัดนี้ก็พร้อมใส่เต็มด้วยคุณภาพและความเชี่ยวที่ยังเหนือกว่าลุ้นนาโปลียิงขาดสองเม็ดได้ฟันธงต่อนาโปลีขยี้ ส องศูนย์ คู่ที่เจ็ดครับเกมกันโชซิลาอิตาลีในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีอีกหนึ่งคู่นะครับเกมระหว่างอินเตอร์มิลานกับลาซิโอโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นอินเตอร์มิลานที่ชนะไปได้สี่ครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะโตริโน่ สองศูนย์ ชนะบาร์เซโลนา สี่สาม ชนะเวโรนา หนึ่งศูนย์ เสมอบาร์เซโลนา สามสาม และแพ้โรม่า ศูนย์หนึ่ง อินเตอร์มิลานกลับมาลุ้นป้องกันแชมป์หลังชนะโตริโน่ สองศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่นาโปลีเหลือแต้มเดียวหลังเพิ่งผ่านเข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกไปก่อนหน้านี้สภาพทีมมีปัญหาอย่างต่อเนื่องเฮริกมาคิตยานเบเดแม็กปาวาและลาตาโลมาติเนสไม่เต็มร้อยอาจจะไม่พร้อมใช้งานในเกมนี้ขณะที่ดาวิเดฟาสเตซี่กับวาเลนตินคาโบนียังเจ็บอยู่ทั้งคู่กุนซือซิโมเน่อินซากิเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้าเป็นมาคัตตูรามที่เตรียมคืนตัวจริงคู่กับเมนดี้ตาเรมีแดนกลางนิโคล่าบาเลล่าคริสเตียนอัลลานีพี่โอเตอร์ซิลินสกี้และนิโคล่าชาเลฟสกี้ทำงานร่วมกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของลาซิโอชนะสามเสมอสองโดยเสมอยูเวนตุส หนึ่งหนึ่ง ชนะเอโปลี หนึ่งศูนย์ เสมอปาม่า สองสอง ชนะเจนัว สองศูนย์ และชนะโบโดกลิม สามหนึ่ง อินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมตามตีเสมอยูเวนตุส หนึ่งหนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าของตารางมีแต้มเท่ากับอันดับสี่ยูเวนตุสซึ่งเป็นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกสภาพทีมจะขาดลูก้าเปลเกรินีและมัสเตียซัตคานีที่ติดโทษแบนทั้งคู่รวมถึงปราติกนูโนตาวาเรสและมานูเอลลาซาลีที่บาดเจ็บขณะที่อดัมมารูซิสต้องเช็คความฟิตแต่ทีมก็จะได้เอลเซอีอีไซผลโทษแบนกลับมากุซือมาโกบาโรนี่ต้องปรับทัพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ยังคงยึดระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมหน้าเป้าวางตาตี้กาสเตยโนสลงหน้าตาข่ายโดยมีตัวปั้นเกมอย่างกุสตาฟไอซักเซนและบูไลเดียขับเคลื่อนเกมอยู่ข้างหลังทัศนะสองทีมระดับบิ๊กเนมของลีกนัดนี้ต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่งอินเตอร์มิลานลุ้นแชมป์ในบ้านแต่ขุมกำลังมีปัญหาไม่น้อยขณะที่ลาซิโอดูเหมือนได้รับผลกระทบมากกว่าตัวหลักติดโทษแบนพร้อมกันสองรายอยู่แล้วงูใหญ่รอบจัดกว่าเป็นบอลเขี้ยวอยู่แล้วหน้าบทชนะได้ลุ้นยิงขาดสองเม็ดครับเกมนี้ฟันธงต่ออินเตอร์มิลานฉิว สองศูนย์ ปิดท้ายในเกมคู่ที่แปดนะครับเกมกันโชซิลาอิตาลีในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีอีกหนึ่งคู่เกมระหว่างโรม่ากับเอซีมิลานด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โรม่าต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นโรม่าที่ชนะไปได้สามครั้งเอซีมิลานชนะไปได้หนึ่งครั้งในอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้าด้านหลังสุดของโรม่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยแพ้อตาลันตา หนึ่งสอง ชนะฟิออเรนติน่า หนึ่งศูนย์ ชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งศูนย์ ชนะเวโรนา หนึ่งศูนย์ และเสมอลาซิโอ หนึ่งหนึ่ง หมาป่ากรุงโรมพ่ายอตาลันตา หนึ่งสอง เมื่อคืนวันจันทร์หยุดผลงานไร้พ่ายในลีก สิบเก้า นัดอยู่อันดับที่หกห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่หนึ่งคะแนนสภาพทีมจะขาดปีแอร์ลูจิโกลินีกับลอนโซเปเลกินีที่บาดเจ็บทั้งคู่ขณะที่ปาโลดิบาลากองหน้าตัวเก่งกลับมาฟิตเป็นตัวสำรองสองนัดแล้วสภาพความฟิตดีขึ้นเรื่อยๆกุนซือคาดิโอรานิเอลี่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แดนหน้าวางอาเตมดอบมิกดาวยิงยูเครนเป็นตัวจบสกอร์ด้วยมีมาเตอาซูเล่กับเปาโลดิบาล่าขับเคลื่อนเกมสนับสนุนฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอซีมิลานชนะสี่แพ้หนึ่งโดยแพ้โบโลญญา ศูนย์ หนึ่ง ชนะโบโลญญา สาม หนึ่ง ชนะเจนัว สอง หนึ่ง ชนะเวเนเซีย สอง ศูนย์ และชนะอินเตอร์มิลาน สาม ศูนย์ ปีศาจแดงดำเพิ่งอกหักพ่ายโบโลญญา ศูนย์ หนึ่ง ในเกมนัดชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลียเมื่อคืนวันพุธในลีกอยู่อันดับที่แปดยังคงต้องลุ้นโควต้ายุโรปอย่างหนักสภาพทีมไม่มีวารองบองโดกับริคาโดชอตติลที่บาดเจ็บทั้งคู่กับริคาโดชอตตินที่บาดเจ็บทั้งคู่ส่วนฟิคาโยโทโมรีต้องเช็คความฟิตแซเจ้าคอนไซสาวกุนซือชาวฝอยทองเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าจะวางซานติเอโกคีมิเนสสังหารประตูโดยมีคริสเตียนพูลิซิตกับราฟาเอลเรอัลปั้นเกมสนับสนุนทัศนะโรม่าสะดุดแพ้ในเกมที่แล้วนัดนี้ต้องใส่เต็มเพื่อโควต้ายุโรปเกมนี้ได้เปรียบเรื่องความสดรวมถึงความเป็นเจ้าบ้านมิลานระยะหลังดีขึ้นแต่ขาดความสม่ำเสมอแนวรุกไม่นิ่งดูแล้วมาป้าดีกว่าหน้าเบียดคว้าสามแต้มครับฟันธงต่อโรม่าขย้ำ สอง หนึ่ง และนี่คือทีเด็ดสามสเต็ปเทพในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมใส่เลยนิวคาสเซิลเลสเตอร์ซิตี้เบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมเอเวอร์ตันนาโปลีอินเตอร์มิลานและโรม่ามั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆด้วยในเกมฟาดแข่งระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วยสามสาม อัพนะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับและพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ